มาต่อกันที่ ep3 เลยเรื่อง คนตายไปแล้ววิญญาณไปไหน คนตายไปแล้ววิญญาณไปไหนนะครับก็คือว่า ถ้าจิตใจเศร้าหมองจิตใจเศร้าหมอง เกิดอิจฉาริษยาในใจ เกิดความโลภเกิดโลภะเกิดขึ้น วิญญาณไปตั้งอาศัยก็คือทุคติ ตายไปตกนรกแน่นอนนะ ทำบุญทำทานมาก็ช่วยเหลือไม่ได้ ดังนั้นเขาจะมีตอนที่คนกำลังจะตายเนี่ยเขาจะให้พระเนี่ย ไปเทศนาทำไม ให้นึกถึงผลบุญที่ตนเองทำมานะโยม ให้นึกถึงองค์พระพุทธรูปนะโยมประมาณนี้ให้นึกถึงทำไม เพื่อเป็นสโนบายเพื่อจะทำให้ คนตายเนี่ย จิตใจสงบเพื่อจะได้ไป สุคติภพนั่นเอง พอพูดถึงวิญญาณหลังความตายเนี่ยมันยาวไง ตอนนี้อาจารย์ก็เลยต้องอัดประมาณคลิปหนึ่งไม่จบ นะครับมันยาวมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อตอนที่กำลังมีชีวิตอยู่เนี่ยจงอย่าประมาทในความตาย ระลึกถึงความตายมรณังสติไว้ตลอด เพื่อจะทำให้เรามีหิริโอตตัปปะละอายเกรงกลัวต่อบาป เพื่อเราจะได้ตั้งมั่นอยู่ในความดีไงประมาณนี้ แล้วก็ให้เราทำให้ครบ3อย่างเลยนะตามคำสอนพุทธเจ้าทานคืออะไร ทานคือจาคะ ละความตนีขี้เหนียวออกจากตัวออกจากตน ทานเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าปรารถนาอยากได้นั่นอยากได้นี่ คนทำทานปรารถนาอยากรวยปรารถนาอยากถูกหวย เนี่ยมันเป็นความโลภไงมันจะไม่ได้บุญ ทานไม่บริสุทธิ์แล้ว ทานเนี่ยมันคือจาคะละความตนีขี้เหนียวออกจากตนแล้วต้องเข้าใจนะ การตักบาตรทำบุญกับพระสงฆ์เนี่ยตักบาตรเพื่ออะไรพระสงฆ์คือเนื้อนาบุญของโยม เป็นหนทางในการไถ่บาปเนี่ยตามคำสอนพุทธเจ้าก็ประมาณนี้นะพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ทำทานด้วยเงินนะ แม้แต่ใครมาว่ามาอะไรเรา ทำให้เราโกรธเราโมโหเราก็ให้อภัยเป็นทาน เนี่ยได้บุญแล้ว ในตรงเนี้ย การทำบุญทำทานเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไปทำเจาะจงอยู่แต่กับทำกับพระสงฆ์ แม้จะทำบุญกับสัตว์เดรัจฉานพวกหมาพวกแมว ก็ได้บุญได้กุศลแล้วนะ เพราะว่า พวกเขากำลังตกทุกข์ได้ยากไงไม่มีที่พึ่งไงประมาณนี้ ประมาณนี้นะ แล้วต่อมาก็คือการรักษาศีลนะ เราจะรักษาศีลยังไงให้ครบ การรักษาศีลนะจะรักษายังไงให้ครบก็คือรักษาตัวเดียวเลยรักษาใจ รักษาใจตัวเดียวถ้าเรารักษาใจเราดีแล้วเราจะรู้ผิดชอบชั่วดี ศีลน่ะจะบริสุทธิ์เอง ถ้าเรารักษาใจดีศีลจะบริสุทธิ์เองถ้าเรารักษาใจไม่ดีมันจะทำให้เราไม่รู้ผิดชอบชั่วดีศีลก็ไม่บริสุทธิ์ อานิสงส์ของการรักษาศีลน่ะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เป็นทานชั้นเลิศ ศีลข้อที่1จะทำให้เราอายุมั่นขวัญยืนไม่เจ็บไม่ป่วย ศีลข้อที่2จะทำให้เรารักษาโภคทรัพย์ไว้ได้ ไม่ถึงคราวอดแล้วก็ไม่อดนะแล้วก็เจริญรุ่งเรือง ศีลข้อที่3จะทำให้เรามีคู่รักที่ดีมีความรักที่ราบรื่นเดี๋ยวความรักเนี่ยเราจะพูดก่อนว่ามันไม่ได้มีแต่คู่รักอย่างเดียว แม้แต่เราไปไหนก็มีคนรักเราตลอด นี่มันมาศีลจะข้อที่3ศีลข้อที่4ก็จะทำให้เราเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าเชื่อถือใครเห็นใครก็รักใครก็ชอบเหมือนกันนี่เขาเรียกว่าคนมีสัจจะ ศีลข้อที่5ทำให้เรามีสติปัญญาที่ดีเพราะเราไม่ดื่มของมึนเมา อ่ะประมาณนี้นะ แล้วต่อมาก็คือการภาวนาล่ะเป็นยังไงการภาวนาก็คือการไหว้พระการสวดมนต์ กล่าวสุตตะคือกล่าวถึงคุณงามความดีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประมาณนี้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการภาวนาเนี่ย ตามคำสอนพุทธเจ้าก็คือการเจริญอานาปานสตินั่นแหละ การเจริญอานาปานสติเนี่ยให้เราหาห้องที่สงบเนี่ยนั่ง ให้นั่งเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้าย นั่งตัวตรงปรับท่านั่งแบบสบายๆโดยไม่ต้องนั่งตัวเกร็ง หลับตาลงเบาๆคล้ายๆเรากำลังหลับโดยที่ว่าไม่ต้องบีบเปลือกตานะ ไม่ต้องไปบริกรรมคาถาอะไรทั้งนั้นหน้าที่ของเราไม่ต้องไปกำหนดลมหายใจบางคนต้องไปกำหนดลมหายใจ มันกลายเป็นการเพ่ง มันกลายเป็นการเพ่งเนี่ยมันไม่ถูกต้อง กลายเป็นการเพ่งมันก็พาให้ไปติดสมถะบางคนก็มาบอกอีกว่า ถือว่าดีแล้วไม่ใช่เหรอมันเป็นอารมณ์ปิติ ดีแต่มันไม่อาจพ้นจากความทุกข์ได้นั่นแหละกำลังเป็นมิจฉาสมาธิอยู่จะพาให้หลงในสมาธิ ไม่ต้องกำหนดลมหายใจเข้าออกนะให้เรารู้สภาพความเป็นจริงของลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าออกสั้นมีสติรู้ลมหายใจเข้าออกยาวมีสติรู้ บางคนจะเข้าใจผิดว่าอานาปานสติต้องมีแต่การนั่งสมาธิอย่างเดียวผิด การทำหน้าที่การทำการงานก็เจริญอานาปานสติได้คือการไม่ลืมลมหายใจเข้าออก อานาปานสติตามคำสอนพุทธเจ้าเนี่ยคือประกอบด้วยไตรลักษณ์3อนิจจังความไม่เที่ยงแท้อนัตตาความไม่ใช่ตัวตนทุกขังทนสภาพเดิมไม่ได้ สมมุติว่าอยู่ดีๆมีคนมาด่ามาว่าเรา เรารู้สึกโกรธโมโหเราก็ให้มีสติรู้ว่าโกรธรู้สึกโมโหนะ ให้มีสติรู้เท่าทันอารมณ์ ถ้าเราไม่มีสติรู้เท่าทันมันก็จะเกิดอาฆาตแค้นเกิดขึ้น ขณะที่เรากำลังนั่งภาวนาอยู่ หูได้ยินเสียงมีสติรู้ว่าหูได้ยินเสียง นั่งไปแล้วรู้สึกปวดคอปวดตามเนื้อตามตัวทุกขเวทนาเกิดขึ้นมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ นะ แล้วให้เรารู้สภาพตามความเป็นจริงว่าที่เราสั่งการบังคับบัญชาการไม่ได้สั่งให้มันดับไปไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่ตัวตน แล้วให้เราดูทุกขเวทนาไปว่ามันเกิดมันดับอย่างไร เห็นไหมเราดูไปเรื่อยๆอาการทุกขเวทนามันก็ จะเกิดได้ไม่นานมันก็ดับไปหน้าที่ของเราคือดู พอนั่งไปเรื่อยๆนั่งไปเรื่อยๆแล้ว ตอนนี้อยู่ดีๆความคิดปรากฏขึ้น บุคคลอันเป็นที่รักของเรา อาจจะเป็น ป้าของเรานะของเรา ถือว่าเป็นบุคคลอันเป็นที่รักแหละปรากฏขึ้น ถ้าเราไม่มีสติรู้เท่าทันจิตใจมันจะเศร้าหมองนะหน้าที่ของเราคือมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ คือเราไม่ เอาจิตไปสร้างภพไงหน้าที่ของเราคือรู้ทันให้เราเจริญอานาปานสติไว้นะ อย่างน้อยเนี่ยเราไม่รู้แจ้งเห็นจริงแต่จะทำให้เราไม่หลงตายเมื่อตายไปเราก็ไปสุคติภพแน่นอนสาธุเจริญพร